อย่าอย่าอย่า
อะไรนะครับ ผมแต่งหน้าครับ
เขาไม่แต่งหน้า
ก็สภาพปกติ
โอ้ยคนมีความรักไม่ต้องแต่งก็หล่อ
ว้า
เอาโอมได้ฟังเพลงเขายัง
อะไรนะครับ
ได้ฟังเพลงเขาหรือยัง
ได้ฟังเพลงเขาหรือยังอะครับ ฟังแล้วครับผม
หรือเปล่าเป็นไงบ้าง
ก็ถ้าสมมุติว่า ฟังเนี่ยก็จะเป็นฟังแบบตั้งแต่เวอร์ชั่นแบบแรก ๆ ที่เป็น
อันนี้บอกเล่าหรือว่า
อันนี้อวดไม่ใช่พูด บอกเล่าบอกเล่าบอกเล่าก็คือเหมือนเขาก็ให้มาฟังแล้วก็แบบมีไอเดียว่าเออแบบมีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ครับผม
เป็นไงคะมันเพราะจับใจไหมจ๊ะ
เพราะจับใจไหมเหรอครับ มันก็เพราะตามรูปแบบของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อหาที่เขาอยากจะให้มันเป็น แล้วก็ดนตรีที่เขาอยากจะให้มันเป็นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อที่คนร้องหรือเปล่า
คนที่ร้องก็เพราะด้วยอะไรเงี้ยใช่ร้องเพราะอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเขาแต่งมาจากประสบการณ์ความรักในช่วงนี้
คนที่ร้องเพราะอะไร
เอาเหรอ
ได้แรงบันดาลใจจากประสบการณ์ความรักในช่วงนี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเพลงเธอก็ประสบการณ์ความรักในช่วงนี้เพลงเธอก็ประสบการณ์ความรักในช่วงนี้มันยังไงเนี่ย
ความ เป็นความ ช่วงนี้จ้ะ
คือจริง ๆ แล้วอย่างที่บอกว่าลงไปดูเนื้อหาเพลงโอบจริง ๆ ก่อนว่ามันคือการตกหลุมรักอีกครั้งมันเป็นการตามหาความรักอะไรอย่างเงี้ย
ตามหาเจอหรือยังคะ
ก็ตามหาเจออยู่นะ ครับผม ส่วนเพลงเขาเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนแบบเฮ้ยอยู่ดีๆโลกก็เอียงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็คืออยากจะบอกว่ามันก็มีเราที่เป็น input ส่วนหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่ได้บอกว่าแบบเราเขาแต่งเพลงนี้มาเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ ใช้ประสบการณ์ที่เจออยู่ในช่วงนี้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็มา relate กับคนหมู่มากครับผมใช่
แต่ก็เราก็มีส่วนในนั้นไงความรู้สึกเขาล่ะ
ก็ถือว่าก็มีส่วนใช่มีส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเรารู้สึกยังไงครับเรามีส่วนในประสบการณ์นั้นของเขา
ก็ดีใจนะครับที่แบบว่าการที่เขาเกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมาในช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีอารมณ์สุนทรีที่อยากจะสามารถแต่งเพลงออกมาได้
คุณไม่ได้ต่อเพลงกันใช่ไหม
อะไรนะครับ
ใช่เราไม่ได้นัดกันใช่ไหม
เดี๋ยวก็รอดูต่อไปแล้วกัน
หรือว่าจะมา collab กันเลยทีเนี้ย
อะไรนะ collab เลยเหรอ
มารวมกันเลยเป็นทำด้วยกันเลย
จริงๆผมมันก็เป็นแค่ศิลปินตัวเล็กตัวน้อยคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงไม่มีใครกล้าที่จะมาแบบ collab กับเราหรอก
ตัวอีกแล้ว
ใช่
ลองชวนหรือยัง
ลองชวนดูหรือยังก็ลองดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องแบบผ่าน process อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช
อยากชวนเขามาร้องเพลงอะไร
่ อยากชวนเขามาร้องเพลงอะไรอะครับ คือ
ตอบดีๆนะ
ได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงป่ะ
อะไรนะ
เพลงรัก
รัก
เพลงรักเราก็ต้องร้องเพลงตัวเองดิ
ถ้าเราได้ร้องกับคนที่เรา
รัก
รัก
เราก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่ ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือเวลาเราจะตอบคำถามจะต้องมีแบบ
ซิงเกิลใหม่เรียกแฟนได้แล้วครับ
อะไร
เมื่อไหร่
นี่แหละนี่แหละ
ประสบการณ์ใหม่นั่งสัมภาษณ์เลย สบายเหลือเกิน
เอาเราขยับสถานะได้แล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
คืออย่างที่คนแบบว่าล่าสุดอะที่คนแบบว่าโหพูดถึงเรื่องการขยับสถานะพอเห็นรูปเราอะไรเงี้ยรูปคู่อะไรเงี้ยเอ้าเราก็รู้สึกว่าเราไม่ลงคนก็ลุ้นพอเราลงคนก็มากดดันให้เราแบบเร่งสถานะไปอีกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่า มันเป็นวันสำคัญของเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราลงซะหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็อยากลงด้วยอะไรเงี้ยแต่คือมันไม่มีกฎตายตัวหรอกครับทุกคนว่าแบบ3 เดือนจะต้องเป็นแฟนกัน4 เดือนจะต้องเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอบก็อย่างที่โอบบอกว่า โอบเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังและเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในเรื่องความรักเหมือนกันเราดูใครเราไม่ได้ดูแบบในระยะแบบสั้นๆเราดูในระยะแบบยาวเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วล่าสุดเขาก็เพิ่งบอกว่าอุ้ย เราเพิ่งปีนี้แบบ30เองเขาไม่อยากจะให้แบบว่าอะไรต่างๆมากดดันความฝันเราเขาบอกว่า โอ้ยช่วงอายุ30เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังสนุกเลยอยากทำอะไรตามใจตัวเองช่วยทำเลยอย่าเอาเขามาเป็นตัวกดดันอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ถ้าในช่วงของเขาที่เขาเคยผ่านมานะผมไม่ได้พูดว่าเขาแบบผ่านมาแล้วนะหมายถึงว่าในช่วงอายุ30ของเขาอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่สนุกมากๆเลยเขาได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นก็อยากให้โอบได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างตามความฝันของโอบด้วยอะไรเงี้ย
นี่แหละความรักที่มีแต่การเสียสละ
ไม่ใช่พอเราได้ยินประโยคนี้จากเขาอะความรู้สึก
เออ
มันก็เป็นความรู้สึกดีนะคือเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าจริงว่ะมันมีความรู้สึกที่เราอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยแค่ทุกวันเนี้ยการที่เราทำความฝันเหล่านั้นของเราอยู่แล้วมันมีคนที่คอยเดิน
เขาคิดแทน
support ดันหลังเราไปด้วยไม่ใช่แค่เขาคนเดียวยังมีพี่ๆทุกคนยังมีแบบแฟนคลับโอบอีกเยอะแยะมากมายเลยที่แบบพยายาม เขาเรียกว่าอะไรสานฝันเหล่านั้นให้โอบแบบมันเป็นจริงขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับผม
แต่นั้นก็คือ happy เนาะ
ทุกวันนี้ happy happy มากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่า เราก็พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดอยู่แล้วก็มีรอยยิ้มในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างฝัน step ต่อไปของโอบคืออะไรจะได้สานฝันเร็วๆ
step โหย ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้ขอให้เพลงดังสักหนึ่งเพลงได้ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ดังอีกเหรอ
อุ้ยผมมันเป็นแค่ศิลปินตอกต่อยคนนึงผมยังเป็นศิลปินเบอร์เล็กอยู่เลยผมยังอยากให้แบบว่า ทำความฝันตัวเองอยู่แต่จริงๆนะครับความฝันหลักๆณตอนนี้เนี่ยคืออยากสร้างบ้านให้แม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็พยายามเก็บเงินทำงานอะไรอย่างงี้คือถ้าพูดว่าเรื่องร้อนเงินเนี่ยผมร้อนจริงๆนะครับผมใช่ครับผม
แสดงว่าเราติดกังวลเรื่องนี้เลย
ไม่หรอกครับมันมีอะไรหลายๆอย่างคือมันเป็นความตั้งใจของเราตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเราแบบเราอยากจะสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ในที่ที่แบบว่าเราแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเอาเลยเต็มที่เลยเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่ผ่านช่วงเวลานี้มาเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการเข้าอกเข้าใจกันมากกว่า
ตอนนี้คือเริ่มแล้วสตาร์ทแล้วโปรเจกต์นี้
อุ้ยเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มอยู่ในช่วงแบบว่า
ดูว่าพื้นที่แล้ว
ใกล้จะเป็นหนี้แล้วครับผมใช่เริ่มแล้ว
ทำเลยจะสร้างเองหรือซื้อบ้านสำเร็จรูป
จริงๆแล้วก็คงซื้อครับผมซื้อใช่ครับผมใช่ประมาณนี้
พวกเราก็รอเชียร์ต่อไป
รอเชียร์ต่อไปให้กำลังใจ
รอเชียร์ต่อไปคือผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะอยากให้มองว่าไม่ได้คือ เรื่องความสัมพันธ์ว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นนะครับ คืออยากจะให้มองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตั้งแต่วันแรกนะจนมาถึงวันเนี้ย มันมาไกลมากๆแล้วตั้งแต่วันที่พี่ๆเชียร์กันเย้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 เอาเลยเอาเลยเอาเลยอะไรเงี้ยจนวันนี้มันมาไกลมากๆแล้วโอ้ก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราแบบยิ้มได้แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันอะไรเงี้ย
สร้างบ้านก่อนค่อยสร้างครอบครัวเนาะ
เอ้ามันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่า โอเคขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้กันต่อไป
ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณนะคะ